ใครๆก็อยากมีชีวิตที่ดี ถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ดี ก็ต้องมีศิลปะในการใช้ชีวิต ศิลปะในการใช้ชีวิตอาตมาขอแนะนำผ่าน2ประโยค ประโยคที่1ก็คือ จงดำรงชีวิตดังหนึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้าย ถ้าเราบอกตัวเองว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเรา ทุกเรื่องที่คิด ทุกกิจที่ทำ ทุกคำที่พูด ทุกครั้งที่เคลื่อนไหว เราจะสนใจดำรงชีวิตอย่างมีสติ ประโยคที่2ก็คือจงใช้ชีวิตไป เสมือนหนึ่งจะหยัดยงเป็นนิรันดร์ก็จะทำให้เรานั้นมุ่งมั่นศึกษาเรียนรู้ทุกคืนทุกวัน และผลก็คือเราก็จะกลายเป็นพหูสูตรผู้รอบรู้ทั้งเรื่องของตัวเอง รอบรู้ทั้งเรื่องของโลกนี้ทั้งโลก ฉะนั้นใครอยากมีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขก็ต้องอย่าลืมศิลปะในการดำรงชีวิต